วันนี้เจ้าด่าง หมาจรจัดที่เคยคาบใบไม้มาแลกข้าวทุกเช้า กลับเมินชามอาหารที่วางอยู่ตรงหน้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันไม่แตะข้าวเลยสักคำ แต่กลับพุ่งเข้ากระชากแขนเสื้อลุงเจ้าของร้านส้มตำรัวๆ พร้อมเห่าเสียงหลง ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและตื่นตระหนก ท่ามกลางพายุฝนที่เริ่มเทกระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง เจ้าด่างไม่ยอมหยุดความพยายาม มันออกแรงลากลุงเข้าไปในซอกตึกมืดสนิทที่ลึกที่สุด และเต็มไปด้วยกองขยะเหม็นอับ ลุงพยายามขัดขืนด้วยความกลัวและสับสน แต่เสียงเห่ากระโชกที่ดูเหมือนการร้องขอชีวิตทำให้ลุงต้องยอมเดินตามไปจนถึงจุดที่มืดที่สุด เมื่อถึงกองขยะเปียกโชก เจ้าด่างหยุดนิ่ง แล้วใช้จมูกเขี่ยลังกระดาษเก่าๆออกอย่างเร่งรีบ จนเผยให้เห็นความจริงที่ทำให้ลุงถึงกับเข่าทรุด เพราะข้างในนั้นไม่ใช่เศษอาหารที่หมาหิวโหยต้องการ แต่เป็นทารกตัวน้อยที่ผิวเริ่มเขียวคล้ำ และส่งเสียงร้องแผ่วเบา ท่ามกลางความหนาวเหน็บ เจ้าด่างรีบหมอบลงข้างกายเด็กน้อยทันที เพื่อใช้ไออุ่นจากร่างกายปกป้องลมฝนอย่างสุดชีวิต นาทีนั้น คนทั้งซอยที่ตามมาเห็นต่างหลั่งน้ำตาด้วยความซึ้งใจ เมื่อหมาที่ทุกคนมองเป็นแค่ขอทานข้างถนน กลับกลายเป็นฮีโร่ผู้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ในนาทีวิกฤตได้อย่างปาฏิหาริย์ หัวใจของเจ้าด่างในวันนั้น พิสูจน์ให้เห็นว่าความดีไม่ได้วัดกันที่สายพันธุ์ แต่วัดกันที่จิตใจที่ยิ่งใหญ่ จนคนทั้งซอยต้องยอมกราบหัวใจมันไปตลอดกาล